มันไปอยู่ที่หูไม่เข้ามาถึงใจมันแวบเข้ามาถึงอกถึงใจเราพี่เด้อตัวพอใจไม่พอใจมันบ่แล่นคำว่าพี่มันแล่นออกไปแต่ทางดอก เห็นปุ๊บให้มันแล่นเข้ามาพอหัวใจปั๊บได้ยินปุ๊บแล่นเข้ามาหัวใจปั๊บพี่แล่นกลับคำว่าพี่เด้อเข้าใจไหม มาดูอาการของมันปฏิกิริยาอาการของมันของจิตพี่ ได้ยินปุ๊บเข้ามาถึงจิตพี่บัดนี้ได้ยินปุ๊บส่งออกไปผู้แล้วไปไผดอเห็นรถเห็นคนแล้วนะบัดนี้นะหลับตาอยู่มันก็เห็นแล้วที่บัดนี้ ได้ยินเสียงเห็นหมาผู้ใดเห่าโกโก เห็นคนเลยบัดนี้ดา เห็นรถเลยบัดนี้ดาคนนั่นคนนี้มันว่าไปเลยดา พอใจเกิดไม่พอใจเกิดเลยนะบาดนี้ฮะ เข้าใจไหมล่ะมันบ่ฮุลุบเข้ามาทางใดพี่ดา พอได้ยินปุ๊บลุบเข้ามาทางหัวใจพี่ดามาหัวใจพี่ดาทันทีดา เข้าใจไหมนี่นะ มันลูบเข้ามาหัวใจพี่ดามาเบิ่งหัวใจพี่ดามันเป็นยังไงล่ะ มึงว่ายังไงนี่นะว่าอย่างสิ เดี๋ยว มันว่าอะไรเดี๋ยวดีด่ะหัวใจ มันว่าพอใจหรือว่าไม่พอใจ มันว่าสุขหรือมันว่าทุกข์ มันว่าพอใจหรือว่าไม่พอใจมันว่าอะไรว่าดูสิ เห็นมันไหมล่ะทันมันไหมล่ะเดี๋ยวดีด่ะ มันไม่ทันอันนี้แหละมันถึงโง่อยู่ด้านที่มันโง่ไม่โง่อะไรโง่เพราะมันไม่ทันอันนี้ ถ้ามันทันอันนี้แล้วมันก็อยู่ทั้งวันทั้งคืนโอ้ยมันจะไปได้เสียล่ะมันก็ฉลาดโอ้ย ยอดฉลาดเลย ถ้ามันทันอันนี้เดี๋ยว มันบ่เพ่งเข้ามาใส่อกผีที่บาดเดียวมันวูบออกไปแล้วก็ไปพูดแล้วเป็นภาพทะเลอยู่ทั้งดอก มันเลยวูบเข้ามานี่นะมึงว่ายังไงล่ะดิพอมันเกิดอะไรขึ้นกับมึงว่าอะไรดีนะว่า มันกลับเข้ามาข้างในกลับเข้ามาไงมันก็จบเรื่องจบเรื่องจบเรื่องไปเรื่อยแหละเรื่องมันไม่มีไม่ต่อเลยมันจะไปทะเลาะอะไรกับโลกกันนะอยู่ไปทะเลาะกับตากับหูกับจมูกกับลิ้นกับกายอยู่ มันก็ไม่ทะเลาะกันอะไรที่มันเพ่งเข้ามาใส่ หัวอกตรงหัวอกดีเด้อเพ่งเข้ามาอยู่อาการของจิต มันพอใจไม่พอใจเกิดที่มันเพ่งเข้ามาพี่เด้อเข้าใจไหม เห็นมันหรือยังล่ะเห็นมันไหมนี่นะหรือไม่เห็น เห็นหรือไม่เห็น เออไปนั่งกินโป่งอยู่เดินแล้วไปที่ได้เหรอแต่มันจะไปถ้าไปดูวัดอ่ะมันก็ไปแล้วสิจิตอ่ะ แล้วบัดนี้ก็เกิดปัญญามันก็ไม่เกิดแล้วนั่งซื่อๆจะดอกก็ไม่เกิดปัญญาเลยจะเกิดอะไรเพราะมันไปดูไปค้นเข้ามาถ้าค้นเข้ามาก็เกิดปัญญานั่งชั่วโมงหนึ่งก็มีปัญญาโอ้ยบากบายมหาศาล นั่งสามสิบนาทีก็บากบายมหาศาลนะห้านาทีก็บากบายมหาศาลแล้วปัญญามันเกิดไหลออกมาหลุดหลุดหลุดผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้นั่นแหละมันก็ไหลออกมาหลุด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 รู้อะไรล่ะ ดูอันพอใจไม่พอใจนี่ตัวดับจริงๆมันดับอยู่ตรงนี้นะพอใจไม่พอใจดีนะตัวดับจริงๆนะมันดับตัวพี่ ภายนอกมันเป็นอันนั้นซื่อๆเวลาเบิ่งภายในมันพอใจบ่พอใจดับตรงพี ดับตรงพอใจไม่พอใจนี่เดี๋ยวดับนะ นั่นภายนอกจะเป็นอะไรล่ะ ภายนอกก็เป็นภายนอกอะไรที่ รูปเสียงกลิ่นรสภายนอกเอ้ามันธรรมชาติ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติมีก็เหมือนไม่มีนั่นแหละอะไรอะ แต่เราไปพอใจไม่พอใจมันก็เลยมีหมดทุกอย่างก็เลยมีขึ้นพอพอใจเกิดไม่พอใจเกิดมีหมดโลกอันนี้เลยปรากฏโลกปรากฏขึ้นเมื่อพอใจไม่พอใจไม่มีโลกอันนี้ก็มีอยู่มันเหมือนไม่มีเลยสิบัด กายมีเหมือนไม่มีเวทนามีเหมือนไม่มีสัญญามีเหมือนไม่มีสังขารมีเหมือนไม่มี วิญญาณมีเหมือนไม่มีมันว่าจะดับแต่นี่ล่ะพอใจไม่พอใจมันไม่มีแล้วมันก็ดับโลกหมดละสิบัดฮะมันเป็นอย่างสี่เลย